วุ้นมะพร้าวนะคะ อืม อร่อยไม่หวานมากค่ะ กลมกล่อม แซ่บแซ่บ ว้าว ไก่ย่างนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้จากจากที่ไหนคะ
ฮะ แม่
ป่าไผ่
ปลาหลวงปู่ตาช้างอะค่ะ
อ๋อ นี่ก็จะ มีสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นพวกผัก แซ่บบอก อร่อยไหม <laughs> ไข่ม้วน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Net Indy กินเที่ยวไปกับคนอินดี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่งานกฐินจังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่เลย บุฟเฟ่อาหารของเรานะคะ วันนี้นะเราเป็นเจ้าเจ้าภาพกฐินนะคะ นี่ก็จะ มีสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นพวกผัก อันนี้แตงโม อันนี้ลาบหมูค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้น อันนี้เป็นผัดถั่วพูใส่กุ้งสดนะคะ นี่ นี่ อืมอันนี้แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานเอ่อไก่นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ภายในวัดนะคะ อันนี้เป็นลานจอดรถ ลานจอดรถด้านหน้า <laughs> หมูปิ้งมาจากร้านไหนคะเนี่ย
อันนี้ของพี่กาญจนาม่วงประเสริฐค่ะพี่กาญจนาสั่งทำค่ะ
อ๋อ
ไม้ละห้าบาทครับ
อ๋อ
ไม้ละห้าบาทข้าวเหนียว
ขายตรงไหนคะ
ทางผ่านบ้านไร่นะครับ ทางผ่านบ้านไร่ปากทาง
บ้านไร่ปากทาง
นะครับผม
โอเคค่ะ
ที่เข้ามาตรงเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะอัน
ออกจากนี้ไปประมาณสามร้อยเมตรครับปากทางเข้ามาวัดบ้านไร่
ค่ะ
ไม้ละห้าบาท ทุกอย่างห้าบาทข้าวเหนียวก็ห้าบาทครับ
บาทน่าอร่อยมาก
รับประกันว่าอร่อยนะครับห้าบาทราคาไม่แพงสูตรของแม่ติ๋ม
ค่ะ ว้าว ไก่ย่างนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ มีไก่ย่าง ตับย่าง
มีตับย่าง มีกึ่งย่างมีหัวใจ
มีค่ะ
มี
มีค่ะ น่าอร่อยมาก
อ้าวถุงขยะมาอีกแล้วครับ
ขายอยู่ที่ไหนอะคะ
ขายอยู่
ป่าไผ่เลยจ้า
ขายอยู่ป่าไผ่ตรง
ป่าไผ่
ตรงวัดป่าไผ่แยกแยกวัดป่าไผ่
แยกวัดป่าไผ่มาอุดหนุนได้นะคะ
ตอนตีห้าถึงหกโมง
ตีห้าถึงหกโมงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
เก้าโมง
ไก่ย่างเรา ว้าวอันนี้เป็นตับย่างนะคะ น่าอร่อยมาก
นี่ได้แล้วได้แล้ว
พี่เขามาทำโรงทานนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ
สามเดือนมาอยู่ค่าเนี่ย
อันนี้เราทำถวายพระนะคะ
ได้สามเดือนมาอยู่ค่าเลย
นี่มีมะพร้าว น้ำมะพร้าวนะคะ น่าอร่อยมากค่ะ มะพร้าวน้ำมะพร้าวนะคะ เฮ้ยไม่ใช่น้ำมะพร้าวมันเป็นวุ้นวุ้นมะพร้าวไปกินกันค่ะ น้องเหมียวน้องเหมียว อุ้ย น้องน่ารักมาก นี่ เราจะมากินกันนะคะ เอาลืม แต่บอกแต่บอก อร่อยไหมอร่อยอร่อยอร่อย น้องเหมียวน้องเหมียว เหมียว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  ไข่พะโล้นะคะ อืม แซ่บแซ่บ
วุ้นมะพร้าวข้าวค่ะ อร่อยไหม
ยังไม่ชิมนะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อย อืมแซ่บร้อย เหมียวน้องเหมียว
ส้มผมจะอดอยากอยากรอ
แซ่บบอแซ่บบอ วุ้นมะพร้าวนะคะ อืม อร่อยไม่หวานมากค่ะ กลมกล่อม แซ่บแซ่บ
พี่นี่โรงทานหรืออะไรครับ อันนี้โรงทานหรือ โรงทานใช่ไหมครับ
โรงทานเหมือนกันนะคะ
ขายอยู่หน้าบ้านขายตรงที่อบต อบตท่าปะปางครับ
อ๋อค่ะ เป็นขนมปังเหรอคะ อ๋อเป็นขนมปังนะคะ ไปอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ นี่ชื่อร้าน อ่าแบบนี้นะคะน่าอร่อยมากค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ
จัดการศึกษาเป็นหลัก จัดการศึกษาจัดทำไมจัดการศึกษาเพื่อที่จะสร้างศาสนทายาท นะ พนักงานบริษัทฮีโร่ไฟเออร์รบกวนขึ้นมาบนศาลาใหญ่นะครับพนักงานบริษัทฮีโร่ไฟเออร์ครับ สุวรีหรือคุณไข่มุกนั้นได้เตรียมนะเตรียม อาหารไว้ หลายอย่างด้วยกันนะขอเจริญพรที่นำเข้าไปตลปัดมาขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะเจริญพร ญาติโยมนะ
อ่ะได้ครับ
เรามากินส้มตำกันนะคะ ตอนนี้หิวข้าวแล้วค่ะ
ก็ขอสวัสดีแขกท่าน
ตำไทยกับตำปูปลาร้าค่ะ
ผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ตอนนี้ น่าจะ ครับ ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกสายเลยนะครับขึ้นมาครับเรียนเชิญ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยเนาะ อันอันนี้อะไรเหรอคะ ไข่ม้วน อร่อยไหมชิมดู ยังไม่กินอร่อย แซ่บบ่ <laughs> ไข่ม้วน ไข่ม้วนนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ วันนี้เรามาสามคนนะคะ เจ๊แป๋ว ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ